เมื่อวานญาติโยม นะเข้ามา ดูกันเยอะมากโยมนะมาดูคนตื่นธรรมโยมไม่มาดูธรรมะ <laughs> นะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ซึ่ง เป็นการเสวนาธรรมนะให้โอกาสแล้วก็เหมือนกัน ก็เราเป็นชาวพุทธนะโยมเป็นคนตื่นธรรมก็เป็นหนึ่งในอุบาสกอุบาสิกา สามเณรภิกษุสามเณรสามเณรีหรือว่าเป็นพุทธบริษัททั้งสี่ ก็สามารถช่วยกันเผยแผ่ธรรมะนะก็ช่วยกระจายขยายความบางคนมันก็ไม่เห็นด้วยว่าเป็นฆราวาสมาสอนธรรมซึ่งจะมาเห็นแตกต่าง แล้วก็โยมเกตมณีก็เลยว่าได้ติดต่อแอดมินเขาบอกขอมาร่วมไลฟ์สดแต่ว่า มามีเวลาน้อยนะ ได้ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะ ในโอกาสหน้าเลยถ้าประสานนะบอกว่า ไฮไลฟ์สดประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะพูดธรรมะเสวนาซึ่งบางอย่าง ญาติโยมหลายท่านก็ยังไม่ได้ถามซึ่งอาตมาก็ถามคำถามของ ความเข้าใจในหลักการปฏิบัติธรรม ซึ่ง คนตื่นธรรมหรือว่าโยมเบียร์เนี่ยก็ตอบได้ตรงตาม พระไตรปิฎกตามมรรคมีองค์แปดที่พระเจ้าทรงตรัสไว้คือความเห็นที่ถูกต้องแล้วนะเขาก็วางแผนที่จะไปบวชกับหลวงปู่อินทวายนะ หรือว่าหลวงพ่ออินทวายที่วัดป่านาคำน้อยนะซึ่งอาตมาก็เคยไปกราบท่านบ่อยแต่ว่าไม่ได้เคยไปสนทนาธรรมกับท่าน ได้แต่สนทนาธรรมกับหลวงตามหาบัวนะซึ่งหลวงปู่สังวานมักจะไปหาหลวงตามหาบัวบ่อยมากแล้วหลวงตามหาบัวก็จะมาหา หลวงปู่สังวานแล้วก็มีความใกล้ชิดนะซึ่งเราเป็นพระอุปถากก็ได้ดูแลทั้งหลวงตามหาบัวแล้วก็หลวงปู่สังวานได้ด้วยนะก็เลยมีความคุ้นเคยตรงนั้น ท่านก็ เมื่อวาน หลังจากจะจบคลิปไปนะจะมาดูคน ดูเข้ามาดูยอดวิวโอ้เยอะมากโยมตั้ง 40,000 กว่าคนนะซึ่งไลฟ์สดก็ คนเยอะมากนะก็คือว่าส่วนใหญ่คนมาขอหวยไม่โยมจะมาเห็น ลูกศิษย์ของคนตื่นธรรมคนที่ follow เนี่ยเพราะเมื่อวานวันที่16ใช่ไหมโยมที่มีชนกลุ่มน้อยนะส่วนหนึ่งที่ถูกหวย และชนกลุ่มใหญ่ก็คือโดนหวยกินนะเขาพูดอะไรก็ตีเป็นหวยหมดเลยซึ่งมาดูไม่ทันโยมคอมเมนต์ญาติโยมเมื่อวานนะซึ่งคอมเมนต์คนมาเยอะมากนะเกิน 1,700 คน ที่มาดูไลฟ์สดนะ ก็คงเป็น follower ของ คนตื่นธรรมนะ ก็บางคนก็ไปบอกว่าอะไรคนตื่นธรรมดังแล้วนะอาจารย์ดังแล้วมาดังถึงเมืองนอกนะก็ เป็นเปิดโอกาสหรือว่าญาติโยมที่เป็นฆราวาสเป็นคฤหัสถ์หรือว่าเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์สามารถพูดธรรมะแล้วก็เข้าถึง ประตูประชาชนเองเพราะว่าโยมมาเป็นฆราวาสโยมก็จะรู้บางสิ่งบางอย่างหน้าที่ของพระสงฆ์เนี่ย มีศีล227ข้อนะก็จะมีข้อจำกัดบางอย่าง บางอย่างก็พูดได้บางอย่างก็พูดไม่ได้นะด้วยพระธรรมด้วยพระวินัย ซึ่งอาตมาก็ถามว่าถ้าเกิดคนตื่นธรรมไปบวชแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างไรก็ต้องนู่นรอพรรษา6นะถึงจะสามารถ แสดงธรรมได้จะเป็นสายวัดป่านะ สายวัดป่าจะเป็นเช่นนั้นโยมเห็นว่าพระมาบวชอาตมาเช่นท่านโอหรือพระที่บวชใหม่ๆเนี่ยอาตมาจะไม่ให้มีการพูดคุยแสดงธรรมกับญาติโยมนู่นพรรษา5ไปแล้ว6ไปแล้วคือ คนเป็นพระมัชฌิมะนะโยมส่วนญาติโยมหลายท่านเมื่อวานก็ที่ follow คนตื่นธรรมมาก็มา ขอแอดนะ Facebook วัดป่าพุทธารามตัวนี้โยม ซึ่งวัดป่าพุทธารามที่เป็นภาษาไทยนะโยมเป็น เป็น Facebook นะส่วนบุคคลก่อนที่เราจะสร้างเพจต้องมี Facebook ส่วนตัวก่อนก็ชื่อวัดป่าพุทธารามอันนี้มันรับ เพื่อนได้แค่เพียง 5,000 คน ตอนนี้ใครมา add ก็จะไม่ได้รับเพื่อนโยมต้องก็หมายความบางทีโยมที่รู้จักมา add มาก็ไปลบคนที่เราไม่รู้จักนะเป็นเพื่อนเก่าๆก็ไปลบออกไปแล้วก็ add ก็ประมาณนี้โยมก็คงจะรับใครต่อไปไม่ได้แล้ว ในรายการ 5,000 ก็ให้โยมไป follow นะคลิก follow ในเพจของ Facebook วัดป่าพุทธารามที่เป็นภาษาอังกฤษนะโยมนะก็ สามารถ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ญาติโยมหลายท่านบอกว่าพระอาจารย์จะชวนคนตื่นธรรมมาเที่ยวประเทศอังกฤษเนี่ยอันนี้ก็เป็นความอะไรนะวัตถุประสงค์ของญาติโยมนะว่าเป็น ดูด้วยว่าคนตื่นธรรมเขาจะมาไหมเขาไม่เคยมาต่างประเทศเขาบอกไม่เคยมา ซึ่งวัดป่าพุทธารามถ้ามาช่วงหน้าหนาวมันก็จะลำบากถ้าเกิดญาติโยมมาฟังมาหาเขาหรือมาฟังธรรมเนี่ย มันจะหนาวไง ห้องสวดมนต์จุได้300-400ก็จริงแต่ว่ามันจะหนาว แต่คนตื่นธรรมมาจากเมืองไทยก็อาจจะหนาวถ้าเป็นมาช่วงซัมเมอร์นะซึ่งวัดศาสนาพุทธนะโยมญาติโยมเป็นไม่ใช่เป็นวัดของธรรมาญาติโยมทุกคนเข้าถึงได้นะ แต่ว่าการที่มาแสดงธรรมที่วัดป่าพุทธารามอาตมาจะเป็นคนคัดกรอง ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ตามเป็นฆราวาสก็ตาม ซึ่งมีแม่ชีท่านหนึ่งนะแม่ชีท่านหนึ่งที่สอนอย่างอื่นโยมคงจะรู้ในอดีต ซึ่งลูกศิษย์อาตมาเขาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ขอลบเล้าเลยเข้ามาประเทศอังกฤษบ่อยมากพระอาจารย์ช่วยจัดให้เขามาแสดงบรรยายธรรมได้ไหมบอกอาตมาไม่เห็นด้วยนะโยมเพราะว่าแม่ชีเนี่ยสอนไม่ได้ตรงตามที่ พระพุทธเจ้าสอนไว้ไม่ได้ตามองค์มรรค สอนให้คนเป็นการอะไรตัดกรรมใช้กรรมอะไรเงี้ยมัน ไม่ถูกต้องนะแล้วก็ไปทำนายทายทักว่าคนนั้นไปทำอะไรมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงซึ่งอาตมาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่เชื่อกรรมจริงแต่ว่าการแก้กรรมแล้วไปรับกรรมให้กับคนอื่นเนี่ย ซึ่งแม้กระทั่งพระเจ้ายังไม่สามารถทำได้นะ4ประการนะก็คือว่าไม่สามารถไปรับกรรมแทนคนอื่นได้นะไม่สามารถที่จะ สื่อธรรมะเคยไม่มีบุญไม่มีวาสนาร่วมกันก็ไม่สามารถสื่อธรรมะและมีความเข้าใจนะตรงนั้นได้นะแล้วก็ กรรมใครของใครของท่านถ้าเราเข้าใจเช่นนี้โยมก็เริ่มเห็นไปตามธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอนนะ เจริญพรโยมนฤมลกองมณีนะตอนนี้ก็ไปเยี่ยม โยม คุณชาลีนะคุณชาวที่เชฟฟิลด์นะ การคริสต์มาสนะก็ฝาก Happy Christmas กับคุณชาลีด้วยนะโยมนฤมลนะ ขอให้แก Happy Christmas เนี่ย แล้วก็โยมชลดาจากปีเตอร์โบโรนะโยมศิริมพรชัยมาสุขนะจาก นอร์แทมตันนะโยม เพนสิรินะมณีมณฑล โยมเพนน้ำไม่ท่วมนะแต่มาดูข่าวเมื่อเช้าเห็น ใครมาโพสต์บอกที่อำเภอนครศรีธรรมราชใช่ไหม บอกน้ำท่วมเยอะมากน่าเป็นห่วงโยมภาคใต้นะไม่รู้ว่าเนื่องจาก สภาวะโลกร้อนมันโยมฝนตกหนักมาก ขอให้โยมทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะไม่อยากให้มีความทุกข์เรื่องเจอ ประสบภัยพิบัติเลยนะเจริญพรโยมปาริชาติสังทองแฮริสจากโคเชสเตอร์ โยมไม่ชีหน่อยจาก ประเทศไทยนะวัดสังฆทานนนทบุรีเจริญพรโยมภาวิดาจากอุบลราชธานีโยมโปเรโนจากชิวสบรีโยมโปคุณเดวิดก็เพิ่งลาศีลกลับไปเมื่อวานนะก็โยม เจริญพรโยมสรัญญาออคอนเนอร์จากไอร์แลนด์โยมแก้วจากโคเวนทรีนะเมื่อวานโยมหมูมาทำบุญวันคล้ายวันเกิดกับคุณโทนี่นะ โยมแก้วมาวันก่อนนู้นนะ จากโคเวนทรีโยมวิสาโหทรัตน์จากเบดฟอร์ดโยมกิ่ง จากแมนเชสเตอร์โยมอันอันจากประเทศไทยไม่โยมอันอัน เพิ่งรับแอนเมื่อวานเจริญพรโยมขันทองฟลูตันจากฮอนนิงตันนะ เดวอนโยมพึ่งนะฮันนี่นะจากนอร์ทแฮมตันนะเจริญพรโยมวิมลทิพย์จากประเทศไทย โยมเพนรัน จากเบอร์มิงแฮมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุหลวงพ่อโยมชอบเขาพูดตรง ไม่เอาใจใครไม่ถูกต้องก็ไม่เอาเลย ก็เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้โยมเพราะว่าอาตมามักจะพูดไวพูดตรงถ้าเกิดเป็นพระทั่วไปเนี่ยเขาจะพูดช้าๆนะณบัดนี้อาตมาภาพหมดเวลาแล้วโยมครึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้ว ซึ่งอาตมาก็เป็นคนพูดไวอะไรที่ไม่ใช่อาตมาก็ไม่เอาก็ตรงนะ ก็อาจจะมีบุญสัมพันธ์นะ อาจจะเคยทำบุญมาไม่งั้นเขาคงไม่มาไลฟ์สดเขาบอกอาตมาเป็นพระรูปแรกนะที่ไลฟ์สด เปิดเสวนาธรรมนะเขาก็ไม่เคยแสดงธรรมส่วนใหญ่เขาไปกราบพระเขาจะนั่งฟังอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปให้บรรยายธรรมซึ่งอาตมาเนี่ยเปิดโอกาสแล้วก็ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและทุกคนสามารถเข้าถึงเข้าใจได้ แล้วก็สามารถ นำพาตัวเองให้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เป็นสิ่งที่ดีโยมนะ ไม่ได้ปิดกั้นนะญาติโยมท่านใดถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็พูดตามตรงตรงตามองค์มรรคไม่ได้เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ ไม่ได้เป็นไปเพื่อ คลุกคลีนะก็คือเป็นธรรมเป็นวินัยก็สามารถบรรยายธรรมได้เจริญพรโยมเป็ดนะ ปัสนีเรนจากเคทเทอริงนะโยมป้าหลุยจากลอนดอน โยมยูรินะจากยอร์กเชียร์โยม <coughs> สุจิตารูปสันทัศน์นะครับโยมป้อมจากไอร์แลนด์โยมแหม่มนะ จากเคมบริดจ์โยมรจนาบุตรดีคำโยมตู่จากไอร์แลนด์โยมโสภาเบอร์ดิตจากเชียงใหม่ใช่ไหมโยมโสภากลับไป เมืองไทยอยากเห็นมาประเทศอังกฤษนะ โยมทัศนีสำเริงศิลป์จากประเทศไทยนะโยมเกตมณีเคลตันโยมเกตมณีเคลตันเนี่ยเป็นคนประสานโยมคนตื่นธรรมนะ การแอดมิน เจริญพรโยม ชิดาภานะ โยมเหนานะวงพระจันทร์จาก ไอร์แลนด์นะโยมกบบริบูรณ์จากนอร์ทดารัมนะโยมครูชมัยพรจากนอร์ฟอกโยมริกนะจาก ดารัมนะเจริญพรโยมมุกดาจากด้านเบอร์มิงแฮมโยม บ้านโยมเพนสิรินะไม่ท่วมนะที่นาทวีนะโยมโชคดีไปนะอนุโมทนาขอให้โยมอยู่รอดปลอดภัยขอให้ฝนอย่าเพิ่งตกเลยโยมนะ เจริญพรโยมภาวินีนะจากไอร์แลนด์นะมีภาวินีป้าแอน ชื่อเหมือนกันนะชื่อแอนเหมือนกันโยมแอนก็แอนภาวินีชื่อเหมือนกันแต่ว่านามคนละนามสกุล <laughs> นะป้าแอนก็ชื่อภาวินีเหมือนกัน แต่ในคนละภาวินีเจริญพรโยมอาริวันจากเบลซ่าจากเลสเตอร์โยม พระท่านรูปอื่นกลัวพระอาจารย์เบียร์ท่านพูดตรง ธรรมะที่จับต้องได้เจ้าค่ะเป็นคนตรงโยมฤทธิ์บอกว่าตรงไปตรงมาเหมือนกับท่านพระอาจารย์ น่าจะมีบุญสัมพันธ์คือว่ามีความคิดคล้ายๆกัน อะไรที่ไม่ใช่อาตมาบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่อาตมาเป็นคนที่ดื้อรั้นแต่ว่าเปิดใจรับฟัง อาตมาสังเกตดูคนตื่นธรรมเวลาเขาพูดอะไรที่ธรรมะที่มันไม่ตรง ซึ่งท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์ซึ่งเป็นปริญญา8และปริญญา9นะวัดเขาชัยอะไรวัดอะไรนะ อาตมาก็ไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะฮะ ซึ่งอาตมาติดตามนะครูเงาะแล้วก็อาจารย์ต้นนะพระอาจารย์ต้นเนี่ยท่านก็เป็นพระที่เป็นการเผยแพร่เข้าถึงเด็กรุ่นใหม่ได้ง่ายก็เคยดูท่านแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์ต้นพูดก็ไม่ตรงแล้วก็ท่านอาจารย์รูปนี้ท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์เนี่ยพระมหาสมบูรณ์ก็ท่านเรียนปริญญามาเรียนปริญญาธรรมมาก็จะมาแย้ง ท่านอาจารย์ต้นก็เลยนิมนต์อาจารย์สมบูรณ์เนี่ยไปให้ความรู้เหมือนถวายความรู้ท่านก็ปรับนะคือปรับตัวแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องแล้วคนตื่นธรรมก็เช่นเดียวกันโยมสามารถแนะนำได้เห็นว่าจะเป็นครูนัทหรือว่าเป็นอะไรที่แตกฉานพระไตรปิฎกคุณแพรรี่เนี่ยธรรมาได้คุยกับท่านมหาภาสกรท่านมหานพลซึ่งท่านจบปริญญา9ปริญญาธรรม9ประโยค ธรรมาถามท่านมหานพล ท่านอ่านภาษาบาลีเนี่ยท่านเข้าใจเหมือนเราอ่านภาษาไทยเลยใช่ไหมบอกครับเหมือนท่านพระอาจารย์อ่านภาษาอังกฤษบอกโอ้เก่งมากนะ ธรรมานี่อ่านภาษาบาลีกึกตะกึกตะกักแบบอ่านยากมากซึ่งเราไม่ได้เรียนบาลีมา ก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มากไม่ได้แตกฉานแต่ก็รู้บ้างโยมเพราะว่าเราเป็นพระสงฆ์ก็ต้องอ่านเป็นภาษาบาลีก็พอรู้บ้างแต่ว่าไม่ได้รู้มีเป็นผู้เชี่ยวชาญแตกฉานเหมือนที่ท่านจบปริญญา9เรียนบาลีเนี่ยเช่นคุณแพรรี่เนี่ยเขาอ่านภาษาบาลีเขาจะรู้เลย แต่จะมาถามจากมหานพลคนที่จบปริญญา9เนี่ยอ่านภาษาบาลีจะรู้ภาษาไทยเลยก็เป็นสิ่งที่ดีโยมต่อมาก็ได้คุยกับแม่ชีท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์แม่ของโยมวันนะแม่ชี นามสกุลแม่ชีสายหยุดสร้อยทองนะตอนนี้ท่านก็อายุ80กว่าปีนะ84 85ปีถ้าเกิดอาตมาไปเมืองไทยเวลาวันเกิดท่านเนี่ยอาตมาก็จะไปแสดงนะ มุทิตาจิตนะแสดงความยินดีว่าที่อาจารย์แม่เนี่ยอายุมากแล้ว อาจารย์แม่เนี่ยบวชตั้งแต่เป็นแม่ชีแล้วก็เรียนปริญญาธรรมบอกว่าต้องการอ่านพระไตรปิฎกให้มันแตกฉานศึกษาพระไตรปิฎก อาจารย์แม่เนี่ยเรียนจบถึงปริญญาธรรม7ประโยคนะแล้วก็จนส่งน้องชายเรียนจบหมดแล้วตัวเองก็เลยมาบวชเป็นแม่ชีและเป็นแม่ชีที่อยู่ในศีลธรรมที่ดีที่น่าเคารพนะ มาก็ถ้าไปเมืองไทยก็จะไปเยี่ยมแกทุกปีนะ